สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ แต่งหน้าสวย <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้ให้ดูหน้าเนาะ เพราะว่าไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้าอะไรเลย <coughs> ทำงานบ้าน แล้วก็ลงไปทำสวน คือ วันนี้ที่มีเวลาเนาะ มีเวลาค่ะ ก็เลย ขึ้นมาคุยนิดหน่อยเนาะ อัดคลิปดีกว่า เพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนเขาก็กำลังไลฟ์กันอยู่ ก็ เอา V3 ไปให้กำลังใจเขากัน วันนี้ย่าก็ มีเวลานิดหน่อย เพราะว่าหมวยไม่ได้ไปโรงเรียน คุณครูเขาไปกินเลี้ยง งานเกษียณกันวันนี้ ย่าก็เลย มีเวลานิดหน่อยนะคะ ก็เลย ขึ้นมาทำคลิปสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ตัวเองก็ยัง เสียงยังเครืออยู่นะคะ บางครั้งไอมากมาย วันนี้ก็จะไปส่งนมเสร็จแล้วก็จะ ไปหาหมอเนาะ อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะทุกคนวันนี้ ย่าจะไปหาหมออีกแล้วหมวยก็ไอค่ะ แต่หมวยอ่ะวันนี้พ่อเขาหยุด ก็เลยให้เขาพากันไปตอนเช้า ไปอนามัยใกล้บ้านก็ได้ เพราะว่าก็ได้ยามาไม่แตกต่างกันเนาะ แค่ มีอาการ น้ำมูกไหล มีไข้ ไอ หมอก็ไม่ได้ทำอะไรให้มากละค่ะ ไปก็แค่ ให้ ยามากิน หมอคุยกับเราไม่เกิน 5 นาทีเนาะ หมอก็จะคุยแค่นั้นแหละ แต่ทีเนี้ย มันก็ต้องไปเนาะ เพราะว่าย่าน่ะ เป็นเหมือนจะเรื้อรังนะ อาการเป็นเรื้อรัง เพราะว่าไม่อยากไปหาหมอก็ซื้อยากินกิน กิน กินจนแบบ เหมือนมันจะดื้อยาเนาะ มันก็จะมีเสมหะอยู่ในลำคอตลอดเวลา กินยา ผงที่ชงน้ำกินก็แล้ว <coughs> กินยา เม็ดก็แล้ว มันก็ยังไม่หายเนาะ ก็เลยคราวนี้ก็ จะไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้จะโดนบ่นไหมนะว่าเราไม่ไปหาหมอต่อเนื่องเนาะ แต่ก็ พูดตรงๆเนาะคุณหมอก็ เหมือนกับ ได้ยามากินก็ไม่ได้ มันไม่หายอะค่ะ มันก็ได้แค่บรรเทาไปเนาะ ย่าก็เลยไม่ค่อยอยากจะไป แต่ทีเนี้ยโดนคนรอบข้างบ่นๆ ก็เลยลูกก็บ่น ก็เลยเอาไปสักหน่อยนึงว่า <sighs> เรื่องขี้เกียจไปนั่งคอยนั่งรอเนาะ เราก็จะเป็นโรคนั้นแหละ ขี้เกียจคอย ไปนั่งคอยก็ไปเห็นคนที่ป่วยเยอะกว่าเราเยอะแยะเนาะ บางทีเราก็รู้สึกว่าหมอเขาก็ทำงานหนักนะ ไม่ใช่ว่า พูดแต่ด้านไม่ดีของหมอเนาะ หมอเขาก็ทำงานหนัก วันวันหนึ่งก็เจอคนไข้เยอะมาก บางครั้งบางคนเนาะ หมอบางคนก็ได้รับเชื้อโรคจากคนไข้ไปก็มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจแหละค่ะ แต่ก็ ในความรู้สึกไม่อยากไป เนาะ มีความรู้สึกว่าไม่อยากไป แต่ถูกบ่นมากๆว่า ไออยู่อย่างเงี้ย ควรไปหาไปให้เขา ตรวจดูว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ทำไมมันไม่หายสักทีอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยอ่ะไปก็ไปกัน เมื่อคืนฝนตกมาก ตกหนักมากที่บ้านเนาะ หลังคารั่ว หลังคาห้องลูกชายรั่วเลยอะ ถ้าตกเบาๆไม่เท่าไหร่ ไม่หนักมาก มันก็จะไม่หยดเนาะ นี่หลังคาหยด น้ำหยด ก็ไม่รู้จะ ยังไง เคยซื้อ สเปรย์ที่ฉีดเนาะ จากใน Shopee มาใช้ มันก็ดีเหมือนกันนะ ย่าใช้แล้วก็ เมื่อปีที่แล้วฉีดมาปีนี้ก็ไม่รั่วเลย แต่ห้องลูกชายเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ปีนี้เพิ่งจะรั่วเมื่อวานนี้แหละ เมื่อวานตกหนักมาก ห้องย่าก็ มันเป็นประตูไม้เนาะประตู ที่ออกไปเทเลสอ่ะ มัน ออกไประเบียงนะคะ มันเป็นประตูไม้ มันก็ มีรอยไม้ระแนงมันแตกหน่อย สาดเข้ามาในห้องเลยค่ะ ฝนแรงมากเมื่อวาน ที่อื่นเป็นยังไงกันมั่งไม่รู้ ได้แต่ดูข่าวเนาะ เมื่อวานก็ดู คลองหลวงปทุมใช่ไหมปทุมน้ำท่วม ย่าก็นึกถึงคุณอ้ำเลยนะคุณอ้ำอยู่คลองหลวงไหมนะ คลองหลวงน่าจะเป็นคลองหลวงนะถ้าจำไม่ผิด <coughs> เมื่อวานนี้ดูที่เฟซเนาะ เขาถ่ายลง <coughs> เฟซว่า น้ำท่วมปทุมแล้ว แต่ก็น่าจะเป็น น้ำฝนมากกว่าเนาะ ก็ท่วมเยอะอยู่เนาะดูในเฟซท่วมเยอะอยู่ คลิปนี้ก็ ไม่ได้ไม่อะไรมากนะคะเพียงแต่อยากจะบอกว่าเย็นนี้ไม่ อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ก็ เพราะว่า อาการไม่ค่อยโอเคเนาะยังไม่รู้ว่าจะยังไง ขึ้นไลฟ์ไปก็ มาทำความรำคาญให้กับเพื่อนๆเนาะมานั่งไออยู่รู้สึกเกรงใจค่ะ รู้สึกเกรงใจทุกๆท่านที่มาให้แล้วก็มานั่งดูย่าไอ <laughs> นี่ก็ ดูเพื่อนอยู่นะคะ ดูคุณน้ำอ้อย ก็ไลฟ์สด ก็เปิดเสียงให้เหมือนกันนะคะแต่เปิดไม่ดังนัก ก็ คลิปนี้ย่าก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสาระก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากอยากจะบอกว่ายังไออยู่ค่ะแล้วก็ อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์เย็นนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกท่านทุก คนที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ขอบคุณ ทีมงานบ้านฟ้าใสทุกท่านขอบคุณสาว JR ขอบคุณป้าแหม่มคนดีขอบคุณคุณเจนขอบคุณน้องลุง ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะขอบคุณมากๆคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย